ค่ะก็ปรารถนาศิริสารค่ะ อาจารย์แนนค่ะ
อาจารย์แนน
ก็ เป็นเจ้าของร้าน CHABA House and Creative Space ค่ะ
ร้านเปิดประมาณกี่โมงครับ
ร้านเปิด8 โมงค่ะปิด6 โมงเย็น อันนี้เขาเรียกว่า บ้านคลอง
บ้านคลอง
แต่ทางเข้าราชภัฏทะเลแก้ว
ราชภัฏห่างจากนี้ประมาณกี่กิโล
มาไม่ถึง1 กิโลค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันอ๋อ
อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะลงสะพานไปก็ถึงแล้วค่ะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มนักศึกษา
กลุ่มนักศึกษาส่วนใหญ่ชอบมานั่งแบบชิวๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็
อืม
เป็น พื้นที่ที่วางไว้เพื่อขายกาแฟ แล้วก็มีกิจกรรม
อืม
หมายความว่า ใครสนใจที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้มีเป็นแบบ พวกเวิร์กช็อปงานศิลปะ
เวิร์กช็อป
ดนตรีอย่างเงี้ยค่ะก็เคยทำอย่างเงี้ยหลักๆเลยก็ ดนตรีสดพวกโฟกเพลงโฟกที่พวกนักศึกษาเขาแต่งเองอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีวันให้เขามาเปิดเล่นค่ะ
อืม
แล้วก็พวก ส่วนเวิร์กช็อปศิลปะเนี่ยก็จะมีเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะเป็นพวกกลุ่มครอบครัวเนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะอืม
ก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมของนักศึกษาศิลปะ
ใช่ ก็ประมาณนั้น
แล้ว มีขายอะไรบ้างครับทางร้าน หลักๆก็จะเป็นกาแฟ
มี กาแฟค่ะเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม เครื่องดื่มทั่วไปแล้วก็
แล้วก็พวกมีของกินเล่นค่ะเล็กๆน้อยๆใช่
อาหาร ของกินเล่นขนม อ่าโอเค
เฟรนช์ฟรายนักเก็ตพวกเนี้ยค่ะ เปิดปิด6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็น
8 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็น
อืม 6 โมงเย็น บรรยากาศร่มรื่นนะ อันนี้ทำมานานแล้วยังครับร้านนี้
ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เข้าปี3 ปีกว่าแล้วค่ะ
3 ปีกว่า ก็คือเดิมก็เป็นบ้านอยู่แล้วเรามาตกแต่ง
ก็ไม่ใช่สร้างใหม่หมดเลย
พื้นที่ สร้างใหม่หมดเลย
คือเมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็นพื้นนาเป็นที่นาทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็หนูก็ถมที่แล้วก็สร้าง ตรงเนี้ยก็คือตั้งใจเป็นร้านกาแฟเนี่ยแหละค่ะต้นไม้ก็วางใหม่หมดเลย
อ๋อต้นไม้อะไรก็ อ๋อ อ๋อเอามาปลูกเลย
ใช่
แล้วก็ทำน้ำตก
ใช่
ก็คือซื้อมาปลูก
ใช่ค่ะแบบว่าบางทีก็มาเล่นดนตรีเล่นกีตาร์กันคือเราก็จะมีอุปกรณ์ให้เขายืมอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีก็มานั่งอ่านหนังสือทำกันบ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างพวกอาจารย์นิเทศอ่ะบางทีเขาก็สั่งงานมาเด็กเขาก็จะมาถ่าย YouTube มาถ่ายวิดีโอมาถ่ายคลิปอะไรกันแบบเนี้ย
อ๋อก็มาถ่ายทำที่นี่
ก็มีเยอะใช่ แล้วก็ อย่างในรายวิชาอย่างพวกที่เขาสอนเรื่องของผู้ประกอบการอย่างเงี้ยค่ะก็มีมาแบบช่วยของเราอะในการทำพวก ad พวกโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่ต้อนรับชัยภูมิ บอลมาส่งผมถึงหน้าห้องแล้วน้ำ
ใช่ค่ะ